สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูชื่อนารีรัตน์รัตนวงศาหรือชื่อเล่นว่าครูแอมตำแหน่งครูนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะซึ่งในปีการศึกษานี้นะคะครูได้รับหน้าที่ให้สอนในรายวิชาภาษาจีนให้แก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ตัวเลข 1-10 เป็นภาษาจีน 2. เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจหลักการออกเสียงตัวเลข 1-10 เป็นภาษาจีนค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทที่ 1 ที่มีชื่อว่า 一二三 1 2 3 นั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะครูอยากให้นักเรียนลองนับ1ถึง10ด้วยตนเองค่ะครูให้เวลานะ นับจบแล้วใช่ไหมคะ1ถึง10เป็นภาษาไทยและวันนี้ครูนะคะจะมาสอนวิธีการนับ1ถึง10เป็นภาษาจีนค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูเชิงสือคำศัพท์ของบทเรียนนี้กันค่ะโดยครูจะอ่านออกเสียงภาษาจีนให้นักเรียนฟังและให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามครูนะเรามาดูคำแรกกันค่ะอีอย่าลืมอ่านออกเสียงตามครูนะอีเก่งมากค่ะคำถัดมานะคะเอออ่านออกเสียงตามครูนะเออเก่งมากค่ะมานะคะสั้นอ่านออกเสียงตามครูนะคะสั้นเก่งมากค่ะนักเรียนทุกคนต่อมาซื่ออ่านออกเสียงตามครูนะคะซื่อเก่งมากค่ะนักเรียนต่อมานะคะอู่อ่านออกเสียงตามครูค่ะอู่ เก่งมากค่ะนักเรียน เลี่ยว อ่านออกเสียงตามครูนะคะ เลี่ยว มานะคะ ชี อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ชี เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ ป้า อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ป้า เก่งมากค่ะนักเรียนทุกคน ต่อมานะคะ เจียว อ่านออกเสียงตามครูนะคะ เจียว เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ ฉือ อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ฉือ เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาอ่านออกเสียง1ถึง10เป็นภาษาจีนอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยการที่ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังเหมือนเดิม และให้นักเรียนออกเสียงตามครู และแปลภาษาไทยไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันได้เลย อี อ่านออกเสียงตามครูนะ อี แปลว่า 1ต่อมานะคะ เออ อ่านออกเสียงตามครูนะ เออ แปลว่า 2 สั้น อ่านออกเสียงตามครูนะคะ สั้น แปลว่า 3 ซื่อ อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ซื่อ แปลว่า สี่ อู่ อ่านออกเสียงตามครูนะคะ อู่ แปลว่า 5ต่อมานะคะ เลี้ยว อ่านออกเสียงตามครูนะคะ เลี้ยว แปลว่า 6ชี อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ชี แปลว่า 7ต่อมานะคะ ป้า อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ป้า แปลว่า 8 ต่อมานะคะ เจียว อ่านออกเสียงตามครูนะคะ เจียว แปลว่า 9 สุดท้ายนะคะ ฉือ อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ฉือ แปลว่า 10 เก่งมากค่ะทุกคน ตบมือให้ตัวเองค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะทุกคน ต่อมานะคะ ครูจะทดสอบให้นักเรียนนับ1ถึง10 เป็นภาษาจีนด้วยตนเองค่ะ โดยการที่ครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย ตอนนี้นะคะ ครูก็คิดว่านักเรียนทุกคนนะคะ คงจะนับตัวเลข1ถึง10 เป็นภาษาจีนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ คาบนี้นะคะ ครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมกลับไปทบทวนการนับ1ถึง10 กันด้วยนะคะ และคาบหน้าครูก็จะมาสอบถามนักเรียนว่านักเรียนสามารถจำเนื้อหาที่ครูสอนไปในวันนี้ได้หรือเปล่า ถ้าอย่าง นี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะนักเรียนทุกคนและพบกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย